ผู้บริหารยืนยัน OnePlus 13s ยังไม่มีแผนเปิดตัวในยุโรปและอเมริกา มีข้อมูลว่า OnePlus 13s สมาร์ทโฟนรุ่น rebrand ของ OnePlus 13T เริ่มปล่อย teaser ในอินเดียเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนคงคาดหวังว่าอาจจะได้เห็นรุ่นนี้ในตลาด global ด้วยครับ แต่ล่าสุดผู้บริหารของ OnePlus ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลว่าเรือธงจอเล็กรุ่นนี้ จะเปิดตัวแค่ในอินเดียเท่านั้น ยังไม่มีแผนเปิดตัวในยุโรปหรืออเมริกาครับ โดยคุณซูเรนาชีตำแหน่ง CMO ของ OnePlus ยุโรป เผยว่ายังไม่มีแผนที่เปิดตัว OnePlus 13s ในยุโรป รวมถึงคุณสเปนเซอร์แบล็กหัวหน้าฝ่ายการตลาดของ OnePlus North America ก็ยังยืนยันเช่นกันว่า ยังไม่มีแผนเปิดตัวรุ่นนี้ในสหรัฐและแคนาดาครับทำให้ OnePlus 13s อาจเป็นรุ่น Exclusive ที่วางจำหน่ายเฉพาะในประเทศอินเดียเท่านั้น ตามรอย OnePlus 13T ที่วางจำหน่ายแค่จีนเท่านั้นครับ แต่ก็ยังเป็นการยืนยันของ OnePlus ยุโรปและอเมริกาเท่านั้น ในโซนเอเชียต่างๆ ยังไม่มีการยืนยันว่าจะเปิดตัวรุ่นนี้ด้วยหรือไม่นะครับ คาดว่า OnePlus 13s จะมีสเปคแบบเดียวกันกับ OnePlus 13T ซึ่งมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอ OLED ขนาด 6.32 นิ้ว ความละเอียด 1.5K มีความสว่างสูงสุด 2,400 นิต มีค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite Octa-Core ความเร็ว 4.32 GHz ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ 3 นาโนเมตร มีแรมให้เลือก 12 GB และ 16 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 256 GB 512 GB และ1 TB บนระบบปฏิบัติการ Android 15 ให้กล้องหลังคู่ที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.8 พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS เลนส์ tele 2 เท่า ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP65 ให้แบตเตอรี่มาที่ 6,260 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 80 วัตต์ SuperVOOC ซึ่งตอนนี้ OnePlus 13s ยังไม่ประกาศวันเปิดตัวและราคาในประเทศอินเดียออกมานะครับ แต่ลือกันว่ารุ่นนี้จะมีราคาอยู่ที่ 45,000 ถึง 50,000 รูปี หรือประมาณ 17,640 บาท ถึง 19,600 บาทครับ